ฝ่ายพาณิชย์ และกรรมการผู้จัดการค่ะ บริษัททูริซึมจำกัดค่ะ
พี่ไปไหนเนี่ย
เรียนเชิญค่ะ
ไปน้องเมย์ต่อปะ น้องเมย์อ่าคุยตาม เดี๋ยวทีมไปที
ศิลปินดารานักแสดงนะคะ จากทั้ง RS ช่องเจ็ดและช่อง แปด ด้วยนะคะ ศิลปินจาก True เอ เอฟ ค่ะ นอกจากนั้นทีมนักพากย์มืออาชีพของ Sun Channel La Liga ด้วยนะคะ สำหรับลาลิก้าสเปนในฤดูกาลที่ สอง ที่กำลังจะเริ่มต้นนี้นะคะ จะระเบิดความมันในเสาร์นี้แล้วนะคะ วันที่ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ใครเป็นคอบอลสเปนนะคะ ติดตามชมการแข่งขันกันได้เลยนะคะ
ครับก็ต้องขอฝากทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับ ทุกท่านก็สามารถจะเลือกรับชมความสนุกของฟุตบอลลาลิก้าสเปนในซีซั่นใหม่ ฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับ เสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ ก็มีช่องทางนะครับ Sun Channel นะครับ ผ่านกล่องรับสัญญาณ Sunbox เดิม หรือว่า Sunbox Super Gold รวมทั้งช่อง เจ็ด สีนะครับ True Vision พี เอส ไอ ใช่ไหมครับ มีทีวี แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลานะครับ
หลากหลายช่องทางเหลือเกินนะคะ และอย่าลืมกล่อง Sunbox Super Gold ด้วยนะคะ อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะ RS จำกัดมหาชนเราได้รับลิขสิทธิ์ถึง สาม ฤดูกาลเลยทีเดียวนะคะ ผ่านมาแล้ว หนึ่ง ฤดูกาลได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆเลยกำลังจะเริ่มต้นสู่ฤดูกาลที่สอง
ใช่ครับ และก็อย่าลืมครับปีหน้าฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่บราซิลนะครับ RS ก็ยังเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อยู่นะครับ
ค่ะ เรียกว่าคอบอลทั่วโลกนะคะจับตาดูแมตช์การแข่งขันฟุตบอลโลกอยู่แล้ว เมืองไทยก็เช่นกันเราได้รับชมการถ่ายทอดสดๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ผ่านทางบริษัท RS จำกัดมหาชนที่นำบอลโลกมาให้ทุกท่านได้ทราบกันได้ดูกันด้วย
แน่นอนครับ หกสิบสี่ แมตช์นะครับ ปีหน้าลุ้นกันนะ ปีนี้ลุ้นลาลิก้าก่อนนะครับ
ค่ะ และนอกจากลาลิก้าสเปนแล้วนะคะ เรายังได้ชมโคปาเดเลด้วยนะคะ แล้วก็ทีมชาติสเปนในเกมเหย้าด้วย
ครับ เล่นในบ้านนะฮะสำหรับทีมชาติสเปนคัดเลือกฟุตบอลโลกและอุ่นเครื่อง
ค่ะ ค่ะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ ผ่านทางช่อง Sun Channel La Liga นั่นเองนะคะ ผ่านทางกล่อง Sunbox เออหรือว่าทางด้านกล่อง Sunbox Super Gold นอกจากนั้นยังดูผ่านทาง True Vision ได้ด้วยนะคะ Sun Channel La Liga อยู่ในช่องหมายเลข หกสิบเก้า แล้วก็ True Sport สอง ค่ะ
ครับ ช่องเจ็ดก็หนึ่งแมตช์ต่อหนึ่งเดือนนะครับ
ค่ะ
สิบสอง แมตช์ทั้งฤดูกาลนะครับ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ช่องทางการรับชมยังอีกมากมายหลายทางด้วยกันนะคะสำหรับใครต้องการชมย้อนหลังก็มีทีวีได้เลย รวมทั้งจาน พี เอส ไอ ด้วยนะคะ และทั้งนี้นะคะก็ต้องขอบคุณค่ะสำหรับเหล่าพันธมิตรทุกท่านที่มาร่วมงานนะคะ แล้วก็แขกผู้ร่วมงานทุกท่านค่ะ เราสองคนขอตัวลาตรงนี้ไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รอเลยพี่น้องสื่อมวลชนสายกีฬานี้หน้าเว